สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง smart watch จากแบรนด์ Goojodoq นะครับ ชื่อรุ่นว่า เอฟ บี ศูนย์สี่เจ็ด ตามนี้เป็น smart watch ราคาประหยัดสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายนะครับ แต่ก็มีงบจำกัด หรือว่าอยากเริ่มออกกำลังกาย แต่ไม่ได้อยากจ่ายเงินแพงขนาดนั้น ไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับ ไปดูข้างในกันเลยว่าเขาแถมอะไรมาบ้าง พอเราแกะออกมาข้างในนะครับ ทุกคนนี่ อันนี้ก็คือข้างในกล่อง โอ้โห ดูของแถมเยอะมาก ทั้งเซตนี้ทุกคน ทั้งเซตนี้เอาจริงๆอ่ะ ไม่ถึง หนึ่งพัน ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ประมาณนี้ ของแถมชิ้นแรกจะเป็นสายที่เป็นเหล็กเนาะ สายที่เป็นเหล็กแล้วก็มีสายที่เป็นยางอ่ะ แล้วก็สายอันนึงจะเป็นแบบยางแหละ แต่เป็นเขาทำเลียนแบบหนัง แล้วก็เป็นสายถัก เฮ้ย สายถักนี่ดูแบบ เบาแล้วก็การจับมันดูแบบ ชอบอ่ะ เออ มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันดูเบาๆ แต่มันดูนุ่มๆ น่าจับยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นซิลิโคน สองแบบนี้น่าจะคล้ายกันมั้ง แต่ดีไซน์มันแค่ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็การจับมันจะไม่เหมือนกันอ่ะ อันนี้จะดูเรียบเนียนมากกว่า แต่ว่าอันนี้จะดูแบบมีอะไรมากกว่า เออ อธิบายไม่ถูก แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นที่ชาร์จ จะเป็นขั้วแม่เหล็ก แบบแบบนี้ทุกคน เออ ไม่ได้เป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายนะ จะเป็นแท่นชาร์จแบบนี้ แล้วสุดท้ายก็คือเป็นตัว smart watch ตัวนี้ เรามาแกะดูกัน สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ดูสุภาพอะไรขนาดนั้นก็ขออนุญาตเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ คิดซะว่าดูแบบเพื่อนแกะของให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็คือของแถมทั้งหมด เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดู มันก็จะขึ้น Goojodoq แล้วก็มีภาษาให้เลือก เดี๋ยวดูก่อน โหยหลายภาษาเหมือนมือถือเลยอะทุกคน ทุกคน เวลาเราเปิดขึ้นมา มันจะให้เราเลือกภาษา แล้วก็มันจะให้เราปัดขึ้นเพื่อสแกนรหัสตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดาวน์โหลดแอปก่อนนะทุกคน ตอนนี้ผมก็โหลดแอปเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดเลย อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะ ก็คือแบบใช้พร้อมกับทุกคนเลย มันจะให้เราเลือกเพศชายหรือหญิง เราก็เลือกเป็นชายไป แล้วก็ปีเกิด ก็เลือกเลือกอะไรที่แบบเรากะแบบประมาณอ่ะ ประมาณว่าแบบประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดอนุญาตมันไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายก็คือมันจะขออนุญาตเปิดบลูทูธ Goojodoq เอฟ บี สี่ศูนย์เจ็ด ตัวนี้ เพราะงั้นเราก็เลือกเป็น เอฟ บี สี่ศูนย์เจ็ด แล้วเราก็กด เชื่อมต่อไปเลย หลังจากเราเชื่อมต่อแอปเสร็จมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน มันจะมีแบบเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ มีธีมหน้าจอให้เปลี่ยน เนี่ยการตั้งค่าหลายอย่างเลยทุกคน ทั้งพวกการค้นหานาฬิกา การแจ้งเตือน การปลุก ควบคุมการถ่ายภาพด้วย แล้วก็โหหลายเมนูเลย ตามนี้ ตามที่ทุกคนเห็น ฟีเจอร์ของนาฬิกานะครับ จะมีนับก้าว จะมีแบบวัดการนอนหลับ อัตราการเต้นของหัวใจ ความดันเลือด ความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด แล้วก็มีความเครียด เฮ้ย วัดความเครียดได้ด้วยเหรอ เออ อันนี้ผมแบบ ผมไม่ไม่ชัวร์นะ ว่ามันจะวัดได้ดีหรือเปล่า แล้วก็จะวัดได้จริงไหม ส่วนอันนี้สุขภาพผู้หญิง อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับรอบเดือน แล้วก็น้ำหนักของเราตอนนี้มีเตือนการดื่มน้ำด้วย เออ มันจะรู้จริงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้อาจจะยังไม่ได้ชัวร์มาก อันนี้ต้องลองใช้ดูก่อน เดี๋ยวผมลองใส่สายแล้วก็ลองใส่ดูแล้วกัน จริงๆอ่ะ ผมชอบสายนี้ แต่มันดันเป็นสีชมพู แล้วก็ลองลงมาที่ชอบจะเป็นสายเหล็ก เวลาใส่เสร็จมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน มันอาจจะไม่ได้ดูแบบแน่นมาก เราสามารถทำให้มันแน่นกว่านี้ได้ แต่ว่ามันเป็นเหล็กอ่ะ มันก็จะจะรัดมือหน่อย เพราะงั้นผมก็ทำแบบหลวมๆหน่อยแล้วกันให้มันขยับได้หน่อย มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการแบบไปออกกำลังกายอ่ะ ถ้าเราจะเอาไปใช้ในการออกกำลังกายจริงๆ ก็ต้องเป็นสายซิลิโคนแบบนี้นะครับทุกคน เพราะว่าสายซิลิโคนเนี่ยมันจะรัดได้แน่นกว่า ในส่วนการดีไซน์ของเขาโดยรวมก็ต้องบอกตามตรงว่าเขาทำออกมาแบบดีเกินราคา หกถึงเจ็ดร้อย บาทไปเยอะมากๆเลย ทั้งวัสดุแล้วก็งานประกอบรวมถึงแบบผิวสัมผัสต่างๆ แล้วที่ผมชอบก็คือขอบหน้าจอมันถือว่าแบบบางมากๆ ถ้าเทียบกับราคาค่าตัว สำหรับสเปคในเบื้องต้นของเขานะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจออันนี้จะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดจะอยู่ที่ สอง นิ้ว ความละเอียด สองร้อยสี่สิบ คูณ สองร้อยเก้าสิบหก พิกเซล แล้วก็มีน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ สามสิบหก กรัม แล้วก็แบตเตอรี่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเครื่องเขาสามารถกันน้ำได้ในระดับ ไอ พี หกเจ็ด ก็คือสามารถใส่ลงน้ำ ใส่อาบน้ำ ลุยแดด ลุยฝนได้สบายๆเลยสำหรับการใช้งานจริงนะครับทุกคนจากประสบการณ์ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่ผ่านมา ในการออกกำลังกายผมจะเน้นการวิ่งเป็นหลัก แล้วบางครั้งผมก็ลองทดสอบด้วยการแบบจากวิ่งเบาๆ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อัตราการเต้นของหัวใจของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเหมือนกัน สรุปก็คืออัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็การนับก้าวเดินโดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดี แต่ยังไงก็คงจะเอาไปเทียบกับตัวที่แพงกว่าแบบหลักพันหรือว่าหลักหมื่นไม่ได้ ข้อสังเกตก็คือการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ มันอาจจะ delay นิดหน่อย มันไม่ได้วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้แบบ real time ขนาดนั้น ก็คือเราต้องเริ่มวิ่งไปก่อนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที มันถึงจะรู้ว่า เฮ้ย อันนี้คือเราวิ่ง หัวใจเราเต้นเร็วหรือว่าเราเหนื่อยขึ้น ในส่วนการนับก้าวนะครับ มันอาจจะนับได้ค่อนข้างตรงในแบบเฉลี่ย แต่เวลาเราเดินหรือว่าเราวิ่งจริงๆ ตัวเลขมันค่อนข้างกระโดด อย่างเช่นเราวิ่งอยู่ ตัวเราก็นับก้าวไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับไปเรื่อยๆ แต่พอไปถึงแบบ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยเก้า ตัวนาฬิกาหรือว่าตัว smart watch ตัวเนี้ย มันอาจจะหยุดนับแบบอยู่ๆก็หยุดที่ ห้าสิบ แล้วก็นิ่งไปเลย ทั้งที่เรายังวิ่งอยู่ แล้วมันก็จะไปโผล่นับอีกทีหนึ่งก็คือตอนแบบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยเก้า อะไรแบบนี้ แต่ว่าโดยเฉลี่ยโดยรวมตอนเราวิ่งจบ มันก็ยังนับได้ค่อนข้างตรงกับที่เรานับ ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมประทับใจแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำได้ดีขนาดนี้ก็คือการวัดความเครียด วัดการนอนหลับ แล้วก็การแจ้งเตือนแอปต่างๆ บวกกับราคาที่ถูกขนาดนี้ เขาก็ยังมีลำโพงมาให้ด้วย ก็คือลำโพงมันจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน สำหรับการวัดความเครียดนะครับทุกคนส่วนตัวก็รู้สึกว่าไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้มีช่วงไหนที่แบบอารมณ์เสียเป็นพิเศษแบบจริงจังอ่ะ ค่าอัตราความเครียดก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะครับ ถึง ห้าสิบ โดยประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ แต่ก็สรุปไม่ได้นะครับว่าจริงๆแล้วผมเครียดเท่าไหร่แล้วมันก็วัดได้ตรงแค่ไหน แต่ส่วนตัวก็คือคิดว่าเออมันน่าจะใช้ได้แล้วก็มีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงแล้วกัน สำหรับการวัดการนอนหลับส่วนตัวรู้สึกว่าเขาทำได้ดีแล้วก็ทำได้ค่อนข้างละเอียดมากๆเลย มีบอกด้วยว่าเรานอนกี่โมง เวลานอนรวมของเรากี่โมง แล้วก็เวลาหลับลึก เวลาหลับตื้น แล้วก็มีบอกเวลาฝันแบบนี้ด้วยทุกคน ถือว่าเขาทำได้ค่อนข้างละเอียด แล้วก็ตรงกับความเป็นจริง โดยรวมการวัดการนอนส่วนตัวก็คือแบบพอใจมากๆ เพราะมีวันหนึ่งที่ผมฝันก่อนที่ผมจะตื่นนอนครับทุกคน ผมจำความฝันได้ แล้วก็จำเวลาฝันได้ว่าเออผมฝันเวลานี้ แล้วก็ใกล้เวลาที่ผมจะตื่นมากๆอ่ะ พอมาดูอัตราการนอนหลับนะครับ มันก็จะบอกว่าเอออันนี้คือเวลาเราฝันประมาณหกโมงกว่าๆ เพราะฉะนั้นก็คือเฮ้ยการวัดการนอนแล้วก็วัดความฝันเนี่ยมันวัดได้จริงๆ สำหรับการแจ้งเตือนแอปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใช้อีกเครื่องหนึ่งส่งข้อความหาเครื่องนี้ดูว่ามันจะแจ้งเตือนไวแค่ไหน ถือว่าทำได้ค่อนข้างไวนะครับ ใกล้เคียงกับโทรศัพท์เราเลย แล้วก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบก็คือเวลามีสายเข้าเนี่ยเราสามารถรับสายผ่านเจ้าตัว smart watch ตัวนี้ได้ด้วย แล้วก็คุยได้เลย แต่ก็ต้องอยู่ในระยะของบลูทูธนะครับทุกคน เพราะว่าเขาเชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธนั่นเอง อันนี้ถ้ามีคนโทรมามันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็สามารถรับสายได้ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออได้ยินไหม
เออได้ยิน
เออเสียงเป็นไงอ่ะ
เสียงเหรอแปลกๆหน่อย
เหรอเหมือนมือถือไหมมันก็คงไม่เหมือนใช่ไหม
เออไม่เหมือนไม่เหมือน
แต่ฟังรู้เรื่องไหม
ฟังรู้เรื่อง
สำหรับการรับสายผ่านเจ้า smart watch ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในเรื่องเสียงในเรื่องลำโพงอะไรก็ตามที่ทุกคนได้ยินเลย คู่สนทนาของเราเขาจะได้ยินเหมือนเรากำลังใส่หูฟังแล้วส่วนเราก็ได้ยินเสียงเขาอาจจะไม่ได้เหมือนฟังจากมือถือชัดเจนขนาดนั้นแต่โดยรวมก็ฟังได้คุยได้ครับทุกคนประมาณนั้นลำโพงของเขาเหมือนแบบ มีมาให้เพื่อฟังเพลงเบาๆแล้วก็สำหรับคุยสายมากกว่าไม่ได้มีมาให้แบบใช้งานจริงจังอ่ะดูหนังหรือว่าฟังเพลงเพราะๆอะไรจริงจังขนาดนั้นอ่ะเออแล้วก็สุดท้ายนะครับทุกคนแบตเตอรี่สองร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์ที่เขาให้มามันอยู่ได้นานแค่ไหนแบตทนหรือเปล่าระยะเวลาการใช้งานที่เขาเคลมมาจะอยู่ที่สี่วันถึงเจ็ดวันอะไรประมาณนี้แต่จากการใช้งานจริงของผมนะครับถ้าเราออกกำลังกายทุกวันแล้วก็เปิดนับก้าวเปิดวัดการนอนหลับวัดอัตราการเต้นของหัวใจทุกห้านาทีวัดความดันโลหิตวัดค่าออกซิเจนแล้วก็เปิดให้วัดความเครียดด้วยสรุปก็คือออกกำลังกายทุกวันเปิดทุกอย่างที่มันเปิดได้แบตเตอรี่มันจะอยู่ได้ประมาณสามวันแต่ถ้าเราปิดทุกอย่างเปิดแค่นับก้าวแล้วก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจเอาสักแบบสามสิบนาทีวัดครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายทุกวันมันก็น่าจะอยู่ได้ สี่ถึงเจ็ด วันประมาณนั้น ตามที่ผมบอกไปครับโดยรวมแบตเตอรี่เขาไม่ได้อึดมาก ถ้าเราเน้นประหยัดงบหน่อยอยากได้ดีไซน์แบบสวยๆขอบจอบางๆหน่อย มีลำโพงในตัวเน้นใช้งานได้จริงมีโหมดออกกำลังกายเป็นร้อยแบบแล้วก็เน้นออกกำลังกายในระดับเริ่มต้นผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยแต่ถ้าใครที่งบไม่ได้จำกัดอะไรขนาดนั้นเพิ่มเงินได้หลัก สองพัน สามพัน หรือว่าแพงกว่านั้นก็จะมีตัวอื่นที่ดีกว่าแหละตามเรทราคาถ้าดูจบรีวิวนี้แล้วสนใจ อยากได้อยากลองสั่งมาดูหรือว่าอยากได้ไปใช้งานจริงจังก็กดผ่าน Product Tag ที่ผมติดไว้ให้หรือไม่ก็สั่งผ่านลิงก์ก็ได้เหมือนกันสุดท้ายนะครับถ้าคุณชอบการรีวิวที่ตรงไปตรงมาแล้วก็บอกทั้งข้อดีข้อเสียแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันครับทุกคนสวัสดีครับ